วันนี้จะขอเสนอเรื่องการใช้ตะกร้า3ใบนะคะกับการประยุกต์ใช้กับเศรษฐกิจโควิด-19 ค่ะในเรื่องแรกจะเป็นในเรื่องของการประกอบการที่จะสนับสนุนโมเดลนะคะก็คือในเรื่องของการเงินในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของรายได้นะคะตะกร้าใบที่2นี้จะเกี่ยวกับลูกค้าแล้วก็จะมีในเรื่องของเครือข่ายแล้วก็เรื่องของ Stakeholder ส่วนตะกร้าใบที่3นี้สำหรับเรื่องแรกนี้จะเป็นในเรื่องของตลาดในเรื่องของการทำ กฎระเบียบให้เป็นระบบระเบียบแบบแผนในเรื่องของการไว้วางใจในเรื่องของความยุติธรรมในเรื่องของศีลธรรมค่ะ ส่วนในเรื่อง ที่2ในเรื่องของการทำตลาดให้เป็นในรูปของ International ก็คือตะกร้าใบที่1นั้นเราจะเน้นในเรื่องของการที่จะใช้ พ่อค้าเป็นตัวแทนในการจำหน่าย มีการใช้ตัวแทนแล้วก็มีการใช้เสมียน มีการใช้นวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็มีการใช้เครือข่ายนะคะตะกร้าใบที่2ก็จะมีเรื่องของการขายในเรื่องของการผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการโฆษณาตะกร้าใบที่3เราจะเน้นในเรื่องของการ มีการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็จะมีการในเรื่องของการ handmade นะคะสำหรับการสรุปในเรื่องของตะกร้าใบที่3นี้ เราควรจะใช้ หลักของพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของการสอนก็คือเราจะต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคคลอื่นค่ะแล้วก็จะต้องมีการคิดถึงความก้าวหน้าขององค์กรแล้วก็นวัตกรรมและสิ่งใหม่ๆค่ะ ในเรื่องของที่3ก็คือในเรื่องของ employment ในเรื่องของการจ้างงานนะคะ ตะกร้าใบที่1ต้องมีการจ้างงานในเรื่องของควรจะมีการทำความก้าวหน้าในเรื่องของสังคมแล้วก็มีการกิจกรรมของทางธุรกิจค่ะตะกร้าใบที่2จะเป็นเรื่องของ การลดแกปค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของการที่จะมีการใช้วงล้อหรือการนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นทันสมัยเสมอค่ะจะต้องมีการเน้นในเรื่องของการส่งของแล้วก็ในเรื่องของการ ใช้ให้เกิดความประทับใจค่ะตัวตะกร้าใบที่3เราจะต้องมีความ คุ้นเคยกับลูกค้าแล้วก็จะต้องมีการโฆษณาแล้วต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเราจะต้องมี การ บริการลูกค้าอย่างดีค่ะแล้วก็จะต้องมีการใช้นวัตกรรมหรือใช้ AI เข้ามาช่วยนะคะ ส่วนในเรื่อง Free for Service Model สำหรับในรูปแบบนี้ตะกร้าใบที่1เราจะเน้นในเรื่องของ CSR ในเรื่องของ Green Energy ในเรื่องของการที่จะทำให้เกิด Sustainable ก็คือการยั่งยืนตะกร้าใบที่2เราจะเน้นในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของสังคมค่ะแล้วก็จะมีการใช้ นักเรียนค่าใช้จ่ายวันละ 1,500 ถึง 2,000 ในการที่จะจัดนิทรรศการนะคะ ส่วนตะกร้าใบที่3เราจะเน้นในเรื่องของการใช้สื่อสาร แล้วก็มีนวัตกรรมในเรื่องของการที่จะใช้ เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ค่ะสำหรับในเรื่องของการใช้สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเราควรจะเน้นในเรื่องของความพอเพียงค่ะ และควรจะมีการปรับปรุงการทำงานของเราแล้วก็เรื่องของสังคมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของ NGO ในเรื่องของการร่วมมือกันค่ะ ส่วนในเรื่องของ Low Income Client Model นั้นตะกร้าใบที่ 1 นั้นควรจะมีฟังนโยบายจากรัฐบาลค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของการ ใช้ นโยบายของรัฐบาล แล้วก็มีการใช้ voucher แล้วก็มีการฟังเสียงของสังคมค่ะ ส่วนตะกร้าใบที่ 2 นั้นเราจะเน้นในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของโลจิสติกส์แล้วก็จะต้องมีการศึกษาผลิตภัณฑ์อย่างดีและมีในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ตะกร้าใบที่3มันจะเป็นในเรื่องของกลยุทธ์ของราคาค่ะ แล้วก็จะมีการเน้นในเรื่องของการที่ เน้นในเรื่องของการส่งของค่ะ ส่วนสำหรับในเรื่องนวัตกรรมนั้นเราควรจะมีการ อุทิศแล้วก็มีการบริจาคให้กับคนนะคะ ให้กับคนยากจน และควรจะใช้ moral แล้วก็ใช้ ethic ให้มากๆค่ะ ส่วนในเรื่องของ corporate model นั้นในตะกร้าใบที่1เราจะเน้นในเรื่องของการที่จะทำให้สมาชิกเกิดผลประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีการใช้เทคนิคเข้าช่วยนะคะ ตะกร้าใบที่2เราจะเน้นในเรื่องของการขายไอเดียค่ะ มีการร่วมมือกันทางด้านเทคโนโลยี มีการใช้ stakeholder มีการใช้ moral ค่ะ ส่วนตะกร้าใบที่3นั้นเราจะเน้นในเรื่องของการที่ทุกคนจะต้องมีการร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงาน แล้วก็ต้องมีการจัดแจกจ่าย แล้วก็มีการสนับสนุนช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ ส่วนตะกร้าใบที่7นั้น เราจะเน้นในเรื่องของการที่ทุกคนจะต้องมีการมีส่วนสัมพันธ์กันในเรื่องของการที่ 1 จะต้องมีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็จะต้องมีการใช้ในเรื่องของวัตถุทางด้านการเกษตรนะคะ แล้วก็จะมีการเห็นคุณค่าของคุณธรรมค่ะ แล้วก็ส่วนตะกร้าใบที่2จะเล่นในเรื่องของการร่วมมือกันก็คือ Public Private Sector UNCR มีการ Stakeholder นะคะ ตะกร้าใบที่3นั้นเราจะเน้นในเรื่องของไอดอลการมีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้ Ethic แล้วก็มีการใช้ Truthful ให้เป็นประโยชน์ค่ะสำหรับในการศึกษาในเรื่องของตะกร้า3ใบของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เราจะเน้นในเรื่องของการที่ พระองค์นั้น 1 ทรงเป็นเพชรน้ำงามอย่างดีในข้อที่ 1 ก็คือทรงเป็น the best teacher อันที่ 2 ก็คือจะเป็นผู้สอน อันที่ 3 ก็คือการเข้าร่วมสังคม ส่วนในเรื่องของพระคัมภีร์ต่างๆ ที่เราได้เรียนมานะคะ เราจะเน้นจากการที่เราเน้นในเรื่อง 1 ในเรื่องคัมภีร์พระสุตตันตปิฎก 2 พระวินัยปิฎก และ 3 พระธรรมปิฎก หวังว่ารายงานนี้คงจะเป็นที่ถูกตาถูกใจของทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ